สวัสดีค่ะ วันฝนตก เราก็มาดูคุยกันเรื่องเก็บเห็ดนี่แหละค่ะ นี่คือความอลังการของเห็ดระโงกนะคะ มาสวัสดีพี่น้องนำ เพราะว่าที่ผ่านมาเนาะจ้ะ เพิ่นก็เป็น มีคนว่า เก็บเห็ดบ่เห็นหน้าเห็นตา มื้อนี้ก็เลยมาทักทายจ้ะ เพราะว่าเหตุผลก็คือเราเข้าป่าคนเดียว เก็บคนเดียว ถ่ายกล้องก็ถ่ายคนเดียว เราไม่สามารถที่จะเอามาใส่หน้าตัวเองแล้วก็ก้มลงไปเก็บได้นะคะ ต้องขอโทษพี่ๆ น้องๆ ด้วยจ้า ย้านกล้องตัดพี่น้อง บางหันถ่ายไปบักยาวหนึ่งเด้ เพิ่นบ่เซฟให้จักอันเลยจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่เก็บเห็ดออก จนเก็บเห็ดเบิดแล้วก็ลาพี่น้อง เขาก็ไม่เซฟให้ ไม่รู้เป็นอะไร ถ่ายวิดีโอกล้องหน้าเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เข้าใจเหมือนกัน ต้องถ่ายทีละช็อตเหรอ นี่คือเห็ดที่เราภูมิใจ วันนี้เก็บได้เยอะที่สุด ดีใจมากๆ ก็เลยมาทักทายพี่ๆ น้องๆ นะคะ ทางเฟซบุ๊กก็ยืนยันตัวตนด้วยจ้า อาจจะไม่ชัดเพราะว่ากล้องถูกน้ำฝน มันมัวเนาะ มันมัวแล้วก็ถ่ายก็ได้แค่นี้ ต้องคอยระวังวิดีโอไม่ให้ดับไปเอง ต้องคอยปิดทีละช็อตจ้ะ ก็เที่ยวปิดเที่ยวเปิดวิดีโอ นี่ เห็ดนะคะ วันนี้ภูมิใจมาก อลังการงานสร้าง เห็ดระโงกขาว เห็ดระโงกเหลือง คือก็เอิ้น บางคนก็เอิ้นเห็ดระโงกแดงนะจ๊ะ ทักทายพี่ๆ น้องๆ จ้ะ ไม่ได้เจอดน FC ปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งนะคะ ที่จะได้เห็นหน้าเจ้าของช่อง ก็กราบสวัสดี มิตรรักแฟนเพลง โอ้ บ่แม่น <laughs> เป็นมิตรรักแฟนเพลง FC ผู้รักเห็ดนะคะ ใครชอบเก็บเห็ด ช่องนี้ก็จะมีเห็ดตามฤดูกาล เบิดจากหน้าเห็ดแล้ว เฮาก็พาชมท่งไฮ่ท่งนา เลี้ยงงัวแหน่ แล้วก็ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ เฮาก็จะเก็บมาฝากพี่ๆ น้องๆ เนาะจ้ะ ภาพที่เฮาเคยไป แล้วก็เรื่องราวในชีวิตประจำวัน อาจสิตำแจ่ว อาจสินึ่งปลา ลวกผัก กินกับป่นจั่งซี้ นา อาหารการกินออกเราก็จะถ่ายตามฤดูกาลนะคะ นอกจากนั้นก็เป็นพวกดอกไม้ พวกสมุนไพร สำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องที่ว่าทำหลากหลาย เนื้อหาหลากหลาย เพื่อนๆ บางคนก็มาเม้นชอบช่องนี้ที่ทำเนื้อหาหลากหลาย ไม่ได้ทำอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างเดียว แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบ บางคนเขาก็ชอบดู เก็บเห็ดก็เก็บเห็ดเป็นประจำ แต่ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะคะว่าเห็ดนั้นน่ะ มันไม่ได้มีทุกตลอดปีเนาะ มันมีเป็นฤดูกาล ก็เลยต้องเอามาให้พี่น้องชมเฉพาะฤดูกาล นอกนั้นเราก็ไปทำอย่างอื่นนะคะ กลัวภาพเขาตัดไปอีกพี่น้องเอ้ย จะเป็นข่อยเบื่อข่อยหน่ายแฮงหลาย จักสิเฮ็ดจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใด โอ้ย แล้วก็เอาเห็ดมา วันนี้ก็ดีใจหลายจ้ะ ได้เก็บเห็ด เห็ด ดูสิคะ เห็ด เข้ากับหน้าคนเก็บไหม <laughs> มันเป็นอะไรอ่ะ จริงก็ซื้อกิน 100 200 เราก็กินอิ่มคนเดียวเนาะ กินอิ่ม สามารถกินอิ่มได้ เพราะว่าในบ้านก็ไม่มีใครชอบกิน ลูกแกงให้กินก็ซดแต่น้ำพี่น้อง <laughs> ดอกเห็ดเพิ่นบ่ค่อยกิน เพิ่นก็ซดแต่น้ำ เพราะฉะนั้นถ้ากินคนเดียวอิ่มก็คือซื้อกินก็อิ่ม แต่ว่าเราชอบเก็บเห็ด เราไปเห็นแล้วออนซอนสะออนเห็ด เราก็เลยไปเก็บมา อันนี้ก็จะเป็นวันที่สบายๆ เนาะ ฝนตกจ้ะ นี่มาให้ดูเห็ดของเรา โอ้ย กล้องก็บ่ชัด เห็ดของเรากองจนโพนอยู่นี่จ้ะ กะมาทักทายสวัสดีค่ะ กะขอบคุณหลายๆ ที่ให้การต้อนรับเนาะค่ะ เก็บเห็ด มีคลิปหนึ่งได้ 1,000 กว่า เราก็ดีใจแล้วจ้ะพี่น้อง เข้ามาเบิ่ง แล้วก็ให้ความสนใจเนาะค่ะ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ลงคลิปไหนไปก็ดู เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่อะไรอย่างนี้มาติดตามเพื่อให้เรากลับไปดูให้ แล้วก็ไปนะคะ ยังทำอยู่ แต่ว่าเราก็จะมีเวลาน้อยลง ที่จะกลับไปก็ไม่มีเวลา คือไม่สามารถที่จะกลับไปเร็ว พูดก็ไม่ถูก พูดผิดพูดถูก <laughs> พูดต่อหน้ากล้อง พูดผิดพูดถูก ก็ขอบคุณทุกคนล่ะค่ะ ที่ว่ายังอยู่นำกันเนาะจ้ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันตลอดมา แล้วก็ขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ให้สมหวัง ปีหนึ่งเจอเจ้าของช่องทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาสวัสดีพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ